สวัสดีค่ะ ตอนนี้พลอยอยู่ที่เมืองโคซากะจังหวัดอาคิตะ เป็นภาคเหนือของญี่ปุ่นนะคะ
พาเพื่อนๆไปชมสำนักงานเหมืองแร่ ของเมืองโคซากะนะคะ ซึ่งเหมืองแร่นะคะก่อตั้งตั้งแต่คริสตศักราช 1905 นะคะ ซึ่งก็100กว่าปีมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมสำนักงานเหมืองแร่ของเมืองโคซากะกันนะคะ ไปค่ะ ไปเลย
นี่ค่ะพลอยก็เดินมาด้านหลังของตัวอาคารสำนักงานเหมืองแร่ มองจากมุมด้านหลังก็สวยเหมือนกันนะคะ วันนี้อากาศสดใสมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูบรรยากาศด้านหน้าของตัวอาคารสำนักงานเหมืองแร่กันค่ะ
เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะพลอยมาที่นี่ช่วงเดือนกันยายนเป็นช่วงที่เริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิเราก็จะเห็นต้นไม้บางต้นใบเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ
นี่ค่ะเราก็เดินผ่านประตูทางเข้ามาแล้วนะคะ เราก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศด้านหน้าของตัวอาคารกันค่ะ นี่ค่ะพลอยก็เดินมาถึงด้านหน้าของตัวอาคารสำนักงานแล้วนะคะ เป็นอาคารที่ตกแต่งเป็นแบบสไตล์เรเนซองส์นะคะ มีอายุมากกว่า 100 ปีแล้วนะคะ แต่ก็ยังดูสมบูรณ์และสวยงามอยู่มากๆเลยค่ะ เมื่อมาถึงแล้วนะคะพลอยก็ขอแวะเข้าชมบรรยากาศภายในอาคารก่อนนะคะ สำนักงานเหมืองแร่แห่งนี้นะคะ ถูกใช้งานมาจนถึงปี 1997 แต่ในปัจจุบันสำนักงานเหมืองแร่แห่งนี้ได้ถูกยกย่องให้เป็นสมบัติทางวัฒนธรรมของญี่ปุ่นอีกหนึ่งแห่งตั้งแต่ปี 2002 นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศบางส่วนนะคะที่พลอยนำมาฝากค่ะ หลังจากที่พลอยเข้าไปชมบรรยากาศด้านในอาคารมาแล้วนะคะ ขอบอกเลยค่ะว่าสวยมากๆเลย ด้านในมีร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึก และยังมีบริการให้เช่าชุดราตรีถ่ายรูปได้อีกด้วยนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ พอเข้าชมบรรยากาศด้านในอาคารสำนักงานเหมืองแร่เรียบร้อยแล้วนะคะพลอยก็ขอแวะไปนั่งชิลๆรับลมเย็นๆที่ริมแม่น้ำโคซากะก่อนนะคะ แม่น้ำนะคะอยู่ติดกับอาคารสำนักงานเหมืองแร่นี้เลยค่ะ ถึงริมแม่น้ำโคซากะแล้วนะคะพลอยขอไปนั่งชิลๆรับลมเย็นๆก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้คลิปหน้าจะพาไปไหนหรือทำอะไรอย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ